สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาวบึงเหมือนเดิมนะคะ พี่พี่จ๋ากับแนวทางฮานอยนะคะฮานอยศูนย์เม็ดเดียวงวดประจำวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเด่นกันนะคะ พี่พี่จ๋าของเมื่อวานพาหลุดเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี ด้วยนะคะ อ่ะ มาวันนี้ก็ให้ช้าหน่อย ตอนแรกจะไม่ได้ลงแนวทางด้วยซ้ำพี่น้อง อ่ะ มาดูตัวเด่นกันนะคะ เสียงดังหน่อยเด้อ ตัวเด่นในวันนี้นะคะ เด่นที่แอดให้ไปแอดให้เด่นที่หก หนึ่ง แล้วก็เจ็ดนะคะ วิ่งรูดที่หกนะคะลุ้นได้สีน้อยเหมือนเดิมเนาะตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี เลยนะคะ อ่ะรูดที่หกกันก่อนเดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดเน้นหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้านะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันนะคะสำหรับรูดที่หกเนาะแอดลงสั้นๆนะคะยังไงฝากรับชมคลิปแอดให้จบด้วยเนาะอ่าแต่ถ้าวันไหนหาแอดไม่เจอเดี๋ยวแอดเอา ไอ ดี ไลน์ ให้นะคะเผื่อ อ่าจะได้ดูในกลุ่มเนาะเพราะว่าถ้าแอดมาต่างจังหวัดแบบนี้ ไม่ค่อยมีเวลาลงแนวทางนะคะพี่พี่จ๋า ไม่ค่อยได้อยู่บ้านด้วยมีแต่ไปกับไปนะคะ อ่ะเด่นที่หกรูดที่หกนะคะแอดเน้นไปที่หกหนึ่ง หกสาม หกเจ็ด หกแปด หกเก้าแล้วก็หกห้าเนาะอ่ะแนวทางของแอดก็จะประมาณนี้นะจดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันแอดก็ขอขอบคุณ พี่ พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้ เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ